เชื่อว่าคุณครูหลายท่านเคยเจอปัญหานี้ครับเวลาส่งวิดีโอใน Youtube ไปให้นักเรียนดู แต่ก็มีวิดีโอที่เกี่ยวข้องด้านขวามือเนี่ยทำให้นักเรียนเสียสมาธิในการดูวิดีโอหลักที่คุณครูให้ดู ลองแก้ปัญหานี้ด้วย สอง ไอเดียนี้ดูครับ ไอเดียง่ายแต่ใช้ประโยชน์ได้จริงครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ เชื่อว่าคุณครูหลายท่านเคยเจอปัญหานี้นะครับ ในการที่ เวลาที่คุณครูนะครับ ส่งคลิปวิดีโอไปให้นักเรียนดูเนี่ยเกิดนะครับ มีวิดีโอขึ้นมาแนะนำทางด้านขวามือ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวิดีโอที่นักเรียนเคยดูนั่นแหละครับ จะมาแนะนำจะเข้ามาเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยอาจจะเสียสมาธิในการดูคลิปวิดีโอหลักของคุณครูได้ แต่วันนี้ครับมีไอเดียดีๆมาแบ่งปันนะครับ สองถึงสาม ไอเดียในการลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เวลาที่ครูจะส่งคลิปไปให้นักเรียนดูเนี่ยทำยังไงที่จะไม่ให้มีวิดีโอขึ้นมาแนะนำลองทำตามไอเดียดังต่อไปนี้ดูนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ก่อนนะครับ ไปดูไอเดียที่หนึ่งกันเลยครับ โอเคครับ ไอเดียแรกนะครับ ก็แนะนำให้คุณครูเนี่ยใช้ Google Slide นะครับ ง่ายๆเลย Google Slide ที่คุณครูใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ แบบนี้ครับ คุณครูก็ไปนำวิดีโอที่ต้องการให้นักเรียนดูนะครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็เปิด Google Slide ขึ้นมาตามปกตินะครับ แล้วก็กดไปที่แท็บเมนูแทรก แล้วกดไปที่คำว่าวิดีโอนะครับ แล้วนำลิงก์ของวิดีโอมาวางนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกตาม ยู อาร์ แอล นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นคลิปของ TEACHDENT shared เองนะครับ กดเลือกเข้ามา พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยว่าจะให้เริ่มตรงไหนเล่นเมื่อคลิกเลยไหมนะครับ หรือจะเล่นอัตโนมัติ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่ปรับตั้งค่าอะไรนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปิดไป แล้วก็ทำการขยายวิดีโอนะครับ โอเค สมมุติว่าผมขยายตรงนี้แล้วให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเราทำยังไงต่อครับ เราจะกดไปที่แท็บเมนูไฟล์นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่คำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บ เผยแพร่ไปยังเว็บนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการกดเผยแพร่นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตหยุดก่อนเพราะว่าเหมือนผมเผยแพร่ไปแล้ว พอเรากดแบบนี้แล้วนะครับ ก็กดเผยแพร่หนึ่งครั้ง แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนตามช่องทางต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในแชทของโปรแกรม Zoom ใน Facebook Messenger Facebook Group ปิดใน ไลน์ นะครับ แล้วเวลาที่นักเรียนเปิดขึ้นมานะครับ ขออนุญาตเปิดแท็บใหม่ แล้วก็จำลองตัวเองเป็นนักเรียนนะครับ เวลานักเรียนเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดในหน้าที่มีวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับ เมื่อกดดูวิดีโอแล้วนะครับ
ในคลิปนี้มี
ก็จะเห็นเฉพาะวิดีโออันนี้เท่านั้น นะครับ ไม่มีวิดีโอด้านขวามือขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ซึ่งอาจจะมีวิดีโอด้านล่างขึ้นมาเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ แต่วิดีโอด้านข้างเนี่ยจะไม่มีนะครับ วิธีการนี้อาจจะ ช่วยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่เชื่อว่าอย่างน้อยๆนะครับ นักเรียนก็จะสามารถดูวิดีโอของครูเนี่ยผ่าน Google Slide ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่หนึ่ง ต่อไปดูไอเดียที่สองกันครับ ไอเดียที่สองนี้แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับคุณครูท่านใดที่ต้องการจัดระเบียบนะครับ หรือจัดระบบวิดีโอด้วยก็คือการเลือกใช้ Google Sites นั่นเองนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับให้สร้างหน้าเว็บขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นกดดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกไปที่ฝั่งนะครับนำ ยู อาร์ แอล ที่คัดลอกมาแล้วมาวางเลยนะครับ แล้วกดไปที่เมนูแทรก นะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เว็บไซต์ตามปกติได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับวิดีโอนะครับ ด้านขวามือที่เคยมารบกวนนักเรียนเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นวิดีโอเดี่ยวๆนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อไปไปดูไอเดียที่สามกันครับ ไอเดียที่สามเป็นอีกอันหนึ่งที่ง่ายและเจ๋งไม่แพ้กับไอเดียที่หนึ่งและไอเดียที่สองเลยนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Padlet นั่นเอง เราสามารถใช้ Padlet เนี่ยในการนำวิดีโอเข้ามาได้ ซึ่งคุณครูสามารถนำเข้ามาได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะนำเข้ามาหนึ่งอันเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ผมได้สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นขออนุญาตกดแก้ไขนะครับ แล้วกดไปนะครับ อันตรงกลางก็คือการใส่ลิงก์นะครับ แล้วกดวางเลย หลังจากนั้นจะกดปุ่ม Enter หรือจะกดที่ลูกศรนะครับ ด้านขวามือที่เขียนว่าส่งก็ได้ แล้วกดอัปเดตนะครับ วิดีโอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่นักเรียนเปิดดูเนี่ยนะครับ คุณครูก็ส่งลิงก์ของ Padlet อันนี้ให้กับนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนจะกด Play ตรงนี้ เวลากด Play แล้วนะครับ ก็จะเห็นไหมครับว่าเป็นวิดีโออันเดียวนะครับ ที่ไม่มีด้านขวามือ ไม่มีวิดีโอที่แนะนำมาปนเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ น่าจะใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และสุดท้ายครับสำหรับใครที่อาจจะต้องการความนะครับ เจ๋งไปกว่านั้นหรือต้องการความ สมบูรณ์แบบมากกว่าไอเดียที่หนึ่ง ไอเดียที่สอง และไอเดียที่สาม ก็ลองทำตามไอเดียที่สี่ดูนะครับ ไอเดียที่หนึ่ง ไอเดียที่สอง และไอเดียที่สามเนี่ยเป็นไอเดียที่ค่อนข้างจะทำง่ายนะครับ และเชื่อว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยน่าจะทำได้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะเจ๋งจริงๆนะครับ และยอดเยี่ยมจริงๆ ผมแนะนำให้ลองนะครับใช้เวลาแล้วก็ศึกษาไอเดียที่สี่ดูครับ ไอเดียที่สี่นะครับก็คือการใช้เว็บไซต์ที่สร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับวิดีโอ แต่คุณครูเนี่ยไม่ต้องใส่คำถามให้กับวิดีโอนั้นๆ คือพูดง่ายๆว่านำวิดีโอเนี่ยเข้ามาในระบบหรือในเว็บไซต์เฉยๆนะครับ แต่ไม่ต้องใส่คำถาม ไม่ต้องแทรกคำถามในแบบต่างๆเข้าไปในวิดีโอ หรือจะแทรกก็ได้นะครับ ซึ่งสองเว็บไซต์ที่สามารถทำวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ได้ หรือนะครับตรวจสอบการดูวิดีโอของนักเรียนได้ว่าดูจบไหม ดูตอนไหนนะครับ ดูเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดจะเจ๋งเนี่ยสามารถเก็บปฏิสัมพันธ์ได้ด้วยจากการตอบคำถามของนักเรียน นั่นก็คือเว็บไซต์หนึ่งเลยนะครับ คือ go dot kposit dot com นะครับ ซึ่ง TeachDent Share เนี่ย ได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะทิ้งให้ท้ายคลิปนี้นะครับ ใครสนใจลองไปติดตามแล้วก็ไปเรียนรู้ดูนะครับ อีกหนึ่งเว็บไซต์คือเว็บไซต์ Edpuzzle ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับให้กับวิดีโอ แล้วยังสามารถตรวจสอบได้ด้วยว่านักเรียนดูวิดีโอตอนไหน ดูจบไหมนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมที่ ท้ายคลิปนี้ดูนะครับ บอกเลยว่าสองเว็บไซต์นี้เจ๋งจริงๆกับเรื่องของการสร้างวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์นั่นเองครับผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้ในการนำไปปรับใช้จริงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการนำวิดีโอไปประกอบเป็นสื่อการเรียนการสอนแล้วส่งไปให้กับนักเรียนดูนะครับ ชอบไอเดียไหนเลือกไอเดียนั้นนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับ TeachDent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ